วังน้ำขาว กว้าง สิบห้าเมตร ยาว ยี่สิบ เมตร เป็นน้ำสีขาวคือนมนี่ ฝั่งหนึ่งติด ป่า ยางนา ฝั่งหนึ่งติดห้วย ระดับสูงกว่าน้ำห้วย แต่ แม่น้ำขาวอยู่น้ำอยู่เบิดแล้งเบิดฝนเบิดปี เดือนห้า ห้วย แห้งเหลือแต่ทรายแม่น้ำขาววังน้ำขาวนี่ก็ยังมีน้ำอยู่ เพียงประมาณงามวางขานี่แหละให้ชาวบ้านหาอยากหากินอยู่ เออ มีมื้อหนึ่งพ่อกับแม่ กับลูกไปสอนแยง พ่อแม่ข้าแต่สอนแยง ข้าแต่เก็บปลาลืมคาวเบิ่งลูกลูกเป็นผู้หญิง จักตกน้ำยามใดตาย อ่า คน ลางคนก็เอิ้นว่า วังน้ำขาวลางคนก็เอิ้นวังอั่น ชื่อเด็กน้อยแหละแต่ว่าผมบ่ขอเอ่ยชื่อดอก ครับ นี่ล่ะที่มาของพายวังน้ำขาว ผู้อื่นจักสิพ้อหรือบ่พ้อแต่ว่าผมเป็นพ้อผมเคยพ้ออยู่ ผมคิดว่าเป็นผีพาย แน่นอน สมัยแต่ว่าสมัยเด็กน้อยบ่รู้จักดอกผีพายเป็นแนวใด ซุมื้อนี้เข้าใจแล้ว ผมสมัยแต่กี้ผมไปเลี้ยงควายเนาะเสาร์อาทิตย์ต้องไปเลี้ยงควายเดะ ผมอยู่ประมาณ ป.สี่ ป.ห้า นี่แหละ บ่ายสามบ่ายสี่แล้วควายบ่หันหน้าเข้าบ้าน ปกติมันหันหน้าเข้าบ้านบ่เห็นควายก็เลยนำหา เห็นมาเห็นมันนอนน้ำอยู่วังน้ำขาวนี่ล่ะ ซุเที่ยก็ไล่ง่ายอยู่เดะค้อนสุม ก้อนดินดึกใส่ ซุเที่ยก็ขึ้นอยู่แต่ว่ามื้อนั้นมันบ่ขึ้นเฮ็ดจั่งใดก็บ่ขึ้น แต่ว่าสิย่างนำขอบไปไปไล่มันก็ย่างบ่ได้เพราะป่ามันนะป่ามันชัน ฝั่งมันชัน มีทางเดียวคือต้องลุย ผ่าน้ำไป น้ำตัวนี้ผมเคยไป สอนแยงกับแม่อยู่มันบ่เลิก ผมก็เลยลงลุยเลยนะบ่ย้านเดะไปก็ไปผู้เดียวเดะ ย่างไปย่างไปถือแส้ไปพร้อม โดนเติบจักมีอิหยังมาพันขาผมผมก็บ่เอะใจผมก็คิดว่าเป็นสาหร่ายใต้น้ำละ พันขาแล้ว เอามันแล้วเป็นโตเดะ อยู่หว่างขาผมนี่ล่ะลอดปื๊ดไปยาวเดะสิเป็นเมตรพู้นเดะ ฮ้วยผมก็เข้าใจว่าปลาโอ้ยกูได้ปลาไปฝากแม่กูแล้วน้อว่าซั้นโดดนำหาเหยียบมันนำหาเหยียบว่าแม่นปลาใหญ่นะเด็กน้อยบ่รู้จักหยังคิดว่าคันเหยียบพ้อก็สิกอดนะกอดโลดนะกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันโลดนะอ่าสิเอาให้ได้นำเหยียบปลา